ย่างเข้าช่วง Chinese New Year แบบนี้นะคะ ถึงเวลาแล้วที่ beartai FLASH จะชวนทุกคนมาอัพรูปลงโซเชียลกัน วันนี้นะคะ ออมจะมาแนะนำวิธีการถ่ายรูปด้วยเลนส์ fix สามสิบห้า แบบตัวเดียวจบ ที่ขนาดมือใหม่อย่างออมเนี่ยยังถ่ายได้เลยค่ะ ผู้หญิงอย่างเรานะคะ บางทีเนี่ยก็ไม่ได้อยากพกเลนส์เยอะแยะพะรุงพะรัง หรือว่าผู้ชายสายมินิมอลเองนะคะ ก็อยากจะพกแค่กล้องแล้วก็เลนส์ตัวเดียวแบบตอบโจทย์สำหรับเลนส์ สามสิบห้า นะคะออมว่ามีระยะถ่ายที่กำลังดี ไม่กว้าง แล้วก็ไม่แคบจนเกินไป เหมาะกับสายคาเฟ่นะคะ ที่อยากจะได้รูปแบบใสๆเคลียร์ๆแบบหน้าชัดหลังเบลอ แล้วก็สามารถเล่นกับ Depth of Field ได้แบบเก๋ๆด้วย และก็เพื่อให้เข้ากับบรรยากาศตรุษจีนแบบนี้นะคะ ออมก็ไม่รอช้าที่จะชวนเพื่อนๆเนี่ยมาถ่ายรูป Check In นะคะ กับคาเฟ่สไตล์จีนที่นี่เลยค่ะ ร้านไฉ่ย้ง Hotel and Cafe Studio สวยมากๆ แต่วันนี้แน่นอนออมไม่ได้มาคนเดียวนะคะ ออมมีนางแบบสาวสวยมาด้วย นี่เลยค่ะอาหมวยดาวสวัสดีค่ะ โอ้โห เต็มมากๆเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวจะพาพี่ไปไหนคะวันนี้
คาเฟ่ไฉ่ย้งบอกเลยว่าสวยมากๆ
โอ้โห
prop ข้างในแน่น ไป
เป็นตากล้องให้พี่ด้วยใช่ไหม
ไปเลยไหม จัดให้ครับผม
ได้เลยไป
ไปเลยค่ะ ไป
ไปเลย
ต้องบอกก่อนนะคะว่านอกจาก location เรื่องชุดเนี่ยก็สำคัญเหมือนกัน แต่ว่าออมเนี่ยจะให้พี่ดาวเป็นคนบอกดีกว่าว่ามีเทคนิคในการเลือกชุดยังไงบ้างค่ะ
อ่าในการเลือกชุดนะเราจะต้องเลือกชุดที่เราชอบใส่ออกมาเนี่ยจะได้มั่นใจหันมุมซ้ายมุมขวาก็สวย แล้วตรุษจีนเนี่ยมันก็ต้องธีมแดงๆใช่ไหมแต่ถ้าใครใส่กลีบเท้าแบบแดงทั้งตัวมันก็ซ้ำไงเราก็เลยเลือกสีขาวมาเลยค่ะแต่ว่ามีแซมแดงออกมานิดนึงแต่ว่าน้องออมก็เลือกสีชมพูใช่ไหมวันนี้เป็นไงคะทำไมถึงเลือกชุดนี้
ก็จริงๆอ่ะแอบแอบมูนิดนึง เพราะว่าเขาบอกว่าคนเกิดวันจันทร์ใส่แดงไม่ได้ ก็เลยอ่ะชมพูละกัน แต่ว่าขอครึ่งตัวพอนะคะ <laughs> สำหรับกล้องที่เราใช้ถ่ายในวันนี้นะคะ คือกล้อง Full Frame Mirrorless Sony เอ เก้า นะคะ ที่ติดมากับเลนส์ Fix สามสิบห้า เอฟ หนึ่งจุดสี่ หลายๆคนอาจจะกังวลนะคะ ว่าการถ่ายภาพด้วยเลนส์ Fix เนี่ยถ่ายยาก เพราะว่าพื้นที่มีจำกัดหรือว่าพื้นที่มันไม่ได้กว้างมาก แต่จริงๆแล้วนะคะสำหรับเลนส์ สามสิบห้า เนี่ยสามารถเก็บภาพได้ครบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาพ location ภาพ prop สวยๆ หรือว่าถ้าใครนะคะมีเพื่อนมาร่วมทริปด้วยเนี่ย ก็อาจจะได้ภาพเป็นแบบ full shot หรือว่า portrait เก๋ๆไปอวดลงโซเชียลอย่างแน่นอนค่ะ แต่ว่าออมเนี่ยขอให้เป็นข้อระวังเอาไว้นิดนึง ถ้าเราเอาไปถ่ายแบบซูมหรือว่าจ่อใกล้ๆหน้ามากๆเนี่ยมันอาจจะบวมได้แบบนี้ค่ะ พื้นฐานนะคะสำหรับการถ่ายภาพคนเลยก็คือดวงตาเนี่ยจะต้องชัด ถ้ารูปไหนนะคะที่ดวงตาไม่ชัดยังถือว่าภาพนั้นนะไม่ผ่านนะคะ และยิ่งกล้องใหม่ๆเนี่ยเขาจะมีระบบ Eye Auto Focus มาให้ด้วย ก็คือจะติดตามดวงตาให้เราอัตโนมัติเลย เพียงแค่เรานะคะ วางเฟรม กดโฟกัส แล้วก็กดชัตเตอร์ ก็จะได้ภาพสวยๆออกมาแล้วล่ะค่ะ และยิ่งการถ่ายเลนส์ fix ในคาเฟ่แบบนี้นะคะ บอกเลยว่าหายห่วง เพียงแค่เราเนี่ยเปิดรูรับแสงให้กว้างๆนะคะ จะได้ไม่ต้องดัน ไอ เอส โอ ให้มันสูงมาก ก็จะได้ภาพที่ใส เคลียร์ แล้วก็ไม่มี noise ด้วย แต่ว่านะคะอย่าลืมตั้งค่า speed shutter ให้ภาพมันไม่เบลอด้วยนะคะสำหรับการถ่ายคนเนี่ยออมแนะนำให้ตั้งไม่ต่ำกว่า แปดสิบ และมือต้องนิ่งด้วยนะคะ แล้วก็การถ่ายด้วยเลนส์ระยะ สามสิบห้า แบบนี้ ก็คือเก็บได้ทั้งคน แล้วก็เก็บได้ทั้งบรรยากาศ ก็จะได้ภาพที่สวยงาม แล้วก็มีความชายหน้าชายหน้ามากๆเลยละค่ะ บิดมานิดนึง โอเค นี่นะคะ หนึ่ง สอง สาม
ไหนเป็นไงบ้างรูปที่ถ่ายมาสวยไหม
นี่ นี่เลยค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยแต่ว่ารูปนี้สวยแต่ทำไมมันมันเหมือนจะดูเบอร์เบอร์นะน้องออม ทำไมเบลอปะดูดีๆสิ
อืม ที่ภาพมันเบลอเหรอพี่ดาว
ทำไมอ่ะ
โอ้เธอไม่ชัดเจนเลย นอกจากบรรยากาศร้านนะคะ ที่ดูเหมือนเราเนี่ยหลุดเข้าไปอยู่ในโรงเตี๊ยมจริงๆแล้ว
สวยมาก
ใช่ยังมีนี่ค่ะพี่ดาว signature นะคะ ไม่ว่าจะเป็นขนมหรือว่าเครื่องดื่ม ที่บอกเลยว่าชวนห่อเจี๊ยะมากๆ
ๆน่ากินมากๆเลยอดใจไม่ไหวแล้วขอกินแล้วได้ไหม
ใจเย็นๆค่ะก่อนที่จะให้น้องๆเนี่ยวาร์ปเข้าท้อง
อ้าวทำไมอ่ะ
ออมต้องขอหยิบ fix เนี่ยเข้ามาแชะกันซะหน่อย แน่นอนนะคะว่าเลนส์ สามสิบห้า เนี่ยสามารถถ่ายแล้วก็โฟกัสให้อาหารเนี่ยดูน่าทานได้มากๆเลยค่ะ มาพี่ดาว เป็นยังไงบ้างคะพี่ดาวได้รูปสวยถูกใจบ้างไหมคะ
โอ้โห น้องออมถ่ายรูปสวยมาก คือคิดไม่ผิดเลยที่มากับออมวันนี้ รูปสวยปังๆทั้งนั้นเลย มีรูปลงทันตรุษจีนแน่นอนค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ชื่นชอบการถ่ายรูปเนี่ย ก็ลองเอาเลนส์ fix สามสิบห้า นะคะ ไปถ่ายตามคาเฟ่ร้านกาแฟ หรือว่าสถานที่ฮิตๆต่างๆ ก็ได้ รับรองว่าเพื่อนๆเนี่ยจะต้องชื่นชอบอย่างแน่นอน และก่อนจะจากกันไปนะคะ ก็ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ค่ะ